สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูต้อม ครูเกรียงไกร ตาสานะครับ ในวิชาเทคโนโลยี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ แล้วก็การอธิบายการทำงานนะครับ ผลลัพธ์อย่างง่ายนะครับสำหรับการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เตรียมรับชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูแผนผังนะครับ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาก่อน ว่าวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็เกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับอย่างง่าย แล้วก็การออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหานะครับ เมื่อได้เรียนได้ยินนะครับ เกี่ยวกับการออกแบบโปรแกรมนะครับ ซึ่งไม่ได้เขียนโปรแกรมจริงเนาะเป็นโปรแกรมสำหรับสร้างขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการแก้ปัญหาที่เป็นขั้นตอนนะครับ มาดูนะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับ กับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่ามาม่านะครับมาดูตัวอย่างตามวิธีเมื่อกี้สองขั้นตอนหรือสองวิธีเมื่อกี้นะครับ มาดูเนาะวิธีที่หนึ่งก็คือการใช้น้ำใส่หม้อนะครับเราเอาไปต้มให้เดือดเนาะแล้วก็เอาไปใส่ในเอามาม่าเนี่ยใส่เข้าไปในหม้อนะครับ ปิดฝาประมาณสองนาทีนะครับ มาม่าก็จะสุกพร้อมรับประทาน ส่วนวิธีที่สองนะครับสำหรับคนที่มีกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าก็เอาน้ำใส่กระติกน้ำร้อนไปเสียบปลั๊กเนาะแล้วก็รอจนน้ำเดือดน้ำเดือดก็มาเทน้ำร้อนนะครับ ในถ้วยที่เราเตรียมมาม่าไว้นะรอปิดฝาประมาณสักสามนาทีนะครับ ก็จะสุกรับประทานได้นะครับ ซึ่งสองวิธีนี้ก็เราจะได้ผลเหมือนกันก็คือได้มาม่าที่สุกพร้อมรับประทานนะครับ ซึ่งแล้วแต่แล้วแต่บุคคลนะแล้วแต่ที่บ้านเราจะมีอุปกรณ์ไหนนะครับ ถ้าเราไม่มีกระติกน้ำร้อนอย่างเงี้ยวิธีที่สองเราก็ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องไปใช้วิธีที่หนึ่งนะครับ ส่วนบางคนบ้านบางคนมีกระติกน้ำร้อน แล้วก็มีหม้อแกงนะครับก็เราก็สามารถเลือกได้เนาะว่าเราควรจะเลือกวิธีไหนที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ดีที่สุดจนเป้าหมายมันก็คือสามารถปรุงมาม่าให้เรารับประทานได้นะครับหลังจากที่เราดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็การใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ เป็นขั้นตอนนะครับ การแก้ปัญหาว่ามันจะมีกี่ขั้นตอนนะครับ ดูตัวตามตามสไลด์เลยนะครับ อันแรกก็การระบุปัญหานะครับ ก็คือเรามีปัญหานะมีโจทย์ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องระบุปัญหาได้นะครับ ว่า มันคืออะไรปัญหาที่เราจะแก้เนี่ยนะครับ เพื่อให้เราศึกษานะทำความเข้าใจนะครับ ว่าปัญหานะเราต้องการอะไรนะครับ หรือว่าโจทย์เนี่ยต้องการทราบอะไร นะครับมาต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับ ก็ต้องรวบรวมนะครับ รวบรวมอะไรรวบรวมข้อมูลนะครับ หรือว่าความรู้ที่เรามี นะครับเมื่อมาใช้ในการแก้ปัญหา ถ้าไม่มีก็ต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ เพื่อให้การแก้ปัญหาเรามันถูกต้องนะครับ แล้วก็ตรงจุด นะเมื่อเราศึกษาเสร็จนะครับ ขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการวางแผนการแก้ปัญหานะครับ วางแผนออกแบบนะครับ ก่อนที่จะแก้ปัญหาเราต้องมีการวางแผนและออกแบบก่อนว่าเราจะแก้ยังไงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์หรือว่าโจทย์นะครับ มาดูขั้นตอนที่สี่ เมื่อเราออกแบบเรียบร้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขั้นตอนที่สี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการแก้ปัญหานะครับก็เริ่มแก้ปัญหาตาม ที่เราออกแบบไว้นะครับ หรือว่าที่เราเลือกไว้ อย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ห้าก็ทดสอบและประเมิน ประเมินคือหรือทดสอบคือก็คือเราแก้ปัญหาไปแล้ว มันได้หรือเปล่านะครับ มันถูกต้องหรือเปล่า และแก้ปัญหาของเราได้หรือเปล่า หรือว่าตอบโจทย์ได้ตรงหรือว่าไม่ตรงนะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเนาะมันเป็นการประเมินว่าเราแก้ปัญหาอย่างตรงจุดตรงตามความต้องการหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ตรงเราต้องกลับวนไปใหม่นะครับ วนไปข้อหนึ่งใหม่ ว่า เราระบุปัญหาตรงหรือเปล่า เราศึกษาข้อมูลมาตรงหรือเปล่า นะครับเราออกแบบขั้นตอนการแก้ปัญหา ได้ดีหรือเปล่านะครับ ถึงจะกลับวนกลับไปข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใหม่นะครับ เพื่อให้การแก้ปัญหาเรามันเหมาะสมและดีที่สุดนะครับ อันนี้ห้าขั้นตอนนี้ก็คือเรียกว่าขั้นตอนการแก้ปัญหา นะครับ ต่อไปนะครับมาดูตัวอย่างการแก้ปัญหานะครับ โดยตัวอย่างนี้ชื่อว่าพาเด็กน้อยขึ้นจรวดนะครับ มันจะมีโจทย์ให้นักเรียน นะครับ ก็คือโจทย์ก็คือเด็กคนหนึ่งนะครับ จะเดินทางผ่านด่านไปขึ้นจรวดนะครับ โดยเด็กอยู่ทางซ้ายก็จะเดินไปทางขวาจรวดอยู่ทางขวานะครับ แต่ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ตามตารางเลยนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ โดยโจทย์ให้นักเรียนนะครับ หาเส้นทางพาเด็กนะครับ เดินผ่าน อย่างไรให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับ ในการเดินทาง ซึ่งการเดินไปนั้นนะครับ จะเดินขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาเท่านั้น โดยไม่สามารถเดินเฉียงได้นะครับ เฉียงแนวทะแยงไม่ได้ ซึ่งตามตารางมันจะมีตัวเลขนะครับ ถ้านักเรียนเดิน นะพาเด็กน้อยเดินไปที่เลขสาม ก็เสียเงินอยู่สามบาท เดินไปเลขสี่ สี่บาท บวกกันก็จะเป็นเจ็ดบาทขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ในโจทย์นี้เขาบอกว่านักเรียนจะต้องเดินทางโดยใช้ค่าใช้จ่ายให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวนักเรียนลองคิดดูนะครับเอ๊ะเราจะเดินยังไง นะครับจากทางซ้ายไปถึงทางขวาให้มันเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับ อ่าลอง ลองคิดดูติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ คิดอย่างเป็นขั้นตอนนะตามห้าขั้นตอนการแก้ปัญหาเมื่อกี้นะครับ อ่ามาดูนะครับการแก้ปัญหานะพาเด็กน้อยขึ้นจรวดนะครับมีขั้นตอนยังไงบ้าง การแก้ปัญหานะครับโดยโดยห้าขั้นตอนนะครับเริ่มจากการระบุปัญหาก่อน โจทย์มันต้องการนะครับให้พาเด็กเดินทางนะครับโดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ห้ามเดินแนวทะแยงหรือแนวเฉียงนะครับอันนี้คือการระบุปัญหา ปัญหาก็ต้องตามโจทย์นะครับต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับสิ่งที่นักเรียนต้องรวบรวมข้อมูล นะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ อะไร ทางเข้าทางออกนะครับไปยังจรวด แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับนักเรียนก็ต้องศึกษาว่าอ่านะครับ มันต้องเดินจากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็แต่ละช่องเนี่ยมันมีตัวเลขนะครับนักเรียนจะเดินยังไงลองดูศึกษาดูให้ดีนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สามก็มีการวางแผนการแก้ปัญหานะครับว่าจะพาเด็กนะครับเดินเข้าไปยังไงนะครับผ่านตารางเนี่ย นะครับซึ่งมันมีหลายวิธีนะครับ ถ้าเรามีปริ้นลงเขียนลงในกระดาษเนี่ยเราก็สามารถขีดเส้นเดินทางไปได้นะครับ ซึ่งมันมีหลายหลายเส้นทางมากนะครับ ก็เดินไปเสียค่าใช้จ่ายสูงบ้างน้อยบ้างซึ่งเราต้องพิจารณาแล้วก็เลือกนะครับ เส้นทางที่มันเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับโดยการวางแผนว่าจะเดินยังไงนะครับพิจารณาอย่างเป็นขั้นตอน แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่สี่เมื่อเราได้เลือกเส้นทางนะครับ ตามที่เรากำหนดเนี่ยว่าเนี่ยมันถูกที่สุดละค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับเราก็ต้องมีการทดลองหรือการนำไปวางการแก้ปัญหาตามแผนที่ได้วางไว้นะครับ มาดูนี่คือเฉลยนะครับ ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดนะครับตามตารางเมื่อกี้นะครับจากทางซ้ายไปถึงทางขวาเนี่ย นะมันจะเป็นเลขที่น้อยที่สุดคือเลขหนึ่งนะครับอ่าเมื่อเราเดินเลขหนึ่งนักเรียนมันจะมีเลขหนึ่งอยู่สองนะครับสองที่ แต่ที่ข้างล่างนะครับถ้าเราเดินไปที่เลขหนึ่งเนี่ยเราจะเดินไปขั้นต่อไปไปทางขวามันจะเป็นเลขเจ็ดที่มันสูงมากนะครับดังนั้นเราก็เลือกเลขหนึ่งข้างบนนะครับหนึ่งเสร็จก็เดินไปทางขวาก็จะเป็นสองซึ่งไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ นะแล้วมาดูรอบๆนะครับที่น้อยสุดก็จะเป็นหนึ่งอีกก็ลงไปข้างล่าง นะครับ ถ้าดูวนไปซ้ายไปขวานะครับเราจะไปทางขวาเนี่ย อันไหนที่ถูกที่สุดก็เป็นเลขสาม นะครับแล้วก็เดินต่อไปอีกนะครับ ซึ่งมันสามารถเดินไปเป็นเลขสามอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ในที่นี้นะครับ ในเฉลยเขาเดินลงมาข้างล่างเป็นหนึ่งแล้วก็ไปขวาเป็นสองนะครับซึ่งบวกไปสามเหมือนกันนะครับแต่ถ้านักเรียนนะครับจะเดินไปที่สามทางขวาเลยก็ทำได้นะครับค่าใช้จ่ายเหมือนเดิม ดังนั้นนะครับ ข้อที่ห้าก็จะเป็นการทดสอบอ่านะครับเราประเมินว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้มันสูงหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้านักเรียนไม่มั่นใจนักเรียนก็ต้องกลับไปนะครับ ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ใหม่อ่าแล้วก็มาเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายอันไหนน้อยที่สุดนะครับ อ่ามาดูในตัวอย่างเนาะ นะครับในในในเฉลยอ่ามีคำถามที่นกฮูกตัวนี้เขาก็ถาม มีคำตอบให้นะครับ ก็คือหนึ่งจากตัวอย่างที่ผ่านมาจงบอกจำนวนครั้งของด่านที่ต้องผ่าน อ่ามีมีกี่วิธีเนาะ หกครั้งนะครับ อ่า ในวิธีวิธีที่ถูกที่สุดเนี่ยมันเดินไปกี่ครั้งเนาะหกครั้งนะครับ นักเรียนนับในช่องตารางก็จะมีหกช่องที่เดินไปนะครับ แล้วก็อันที่สองมีเส้นทางที่สั้นกว่านี้หรือไม่ ถ้ามีทำไมไม่เลือกนะครับ ดูไม่มีนะครับ อ่าอาจจะมีก็ได้นะครับในในเฉลยยังไม่มี นะครับเขาบอกเพราะเพราะเส้นทางอื่นเนี่ยมันมีแต่ว่า มันเสียค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ก็คือ ทางที่สั้นที่สุดนะครับถ้าเรียนดูจากช่องตารางมันมีแค่สี่นะครับ สี่ช่องที่กั้นไว้อาจจะเดินในทางตรงก็ได้ นะครับซึ่งมันเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เป็นการออกแบบโปรแกรมการแก้ปัญหานะครับก็คือเป็นการคิดแล้วก็ออกแบบโปรแกรมอย่างง่ายนะครับไม่ใช่ว่าให้นักเรียนไปเขียนโปรแกรมเนาะ นะครับมาดูมันเป็นยังไงนะครับเขาบอกการออกแบบนะครับขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ นักเรียนก็ควรจะออกแบบให้มันครอบคลุมเนาะทุกกรณีตามเงื่อนไขหรือตามโจทย์หรือว่าตามปัญหานะครับ โดยเราอาจจะนำขั้นตอนนี้ไปใช้ได้หลายๆครั้งก็ได้นะครับตามต้องการเลยมาดูตัวอย่างนะครับในตัวอย่างนี้เขาบอกว่าการสร้างเครื่องคำนวณนะครับสำหรับบวกเลขจำนวนเต็มสองจำนวนคือเลขสองตัวมาบอกบวกกันนะครับ มาดูเป็นยังไงวิธีปฏิบัตินะครับก็ห้าขั้นตอนการแก้ปัญหาเหมือนเดิมนะครับห้าขั้นตอนนี้เราจะไม่ทิ้งไปไหนเนาะมันใช้ในการแก้ปัญหาได้ทุกปัญหาเลยมาดูที่หนึ่งนะครับก็ระบุปัญหาเลย โจทย์ต้องการนะครับให้สร้างเครื่องคำนวณ สำหรับบวกตัวเลขนะครับก็บวกสอง สองจำนวนนะครับจำนวนเต็มสองจำนวน มาดูข้อที่สองนะครับ รวบรวมข้อมูลนะครับ เราทราบแล้วว่าข้อมูลที่นำมาบวกนะมันเป็นเลขจำนวนเต็มอยู่สองจำนวนนะครับเมื่อบวกกันแล้วผลลัพธ์ที่ได้นะครับตัวเลขนั้นก็ต้องเป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน นะครับจำนวนเต็มบวกกันก็ต้องได้จำนวนเต็มนะครับ มาดูอันที่สามวางแผนการแก้ปัญหา นะครับเราจะแก้ปัญหานี้นะครับ โดยรับค่าตัวเลขเนาะ เราตัวเลขที่เราจะบวกกันสองจำนวนเนี่ยเราก็ต้องรับค่าเข้ามานะครับเมื่อรับค่าเข้ามานะครับก็ต้องเอาค่าแรกมาเก็บไว้ นะครับในที่นี้ นะครับโปรแกรมคอมพิวเตอร์นี้นะครับก็จะเก็บค่าตัวเลขจำนวนเต็มตัวแรกไว้ใน ในตัวแปรที่ว่า A นะครับ แล้วก็รับค่าตัวที่สองอีกเก็บไว้ในตัวแปรที่ว่า B นะครับ แล้วจากนั้นก็ อะไรนำ A กับ B นะครับ มารวมกันมาบวกกันนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรที่เรียกว่า C C ก็จะเก็บค่า ในการบวกของจำนวนเต็มทั้งสองไว้ นะครับ มาดูนะครับ เมื่อเราออกแบบเรียบร้อยขั้นตอนที่สี่นะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหา นะครับ ในที่นี้นะครับ การแก้ปัญหาเนี่ย ถ้าให้ดีนักเรียนก็ควรจะเขียนเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ในในตามตัวอย่างมันจะเป็นแผนภาพนะครับ เขียนเป็นขั้นตอน เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น เราจะทำยังไงก่อนนะตามที่เราออกแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือการนำค่า นะครับจำนวนเต็มแรกเก็บไว้ที่ที่ A นะครับ แล้วก็อันที่สองก็เอาค่าที่สองที่เรารับมาเก็บไว้ที่ใน B นะครับ แล้วก็มาดำเนินการเอา A กับ B มาบวกกันนะครับ หรือว่ารวมกัน แล้วเก็บไว้ใน C นะครับ แล้วก็แสดงผล C ออกมา C มันก็จะเป็นค่าที่เกิดจากเอาค่าแรก และค่าที่สองมารวมกันนะครับ ตามที่โจทย์ต้องการ เมื่อ นะครับขั้นตอนที่สี่นะครับ เป็นขั้นตอนนำมาแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ มาดูที่ห้าก็จะเป็นการทดสอบนะครับ แล้วก็ประเมินเนาะว่ามันถูกต้องหรือว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ในการแก้ปัญหาของเรา เนาะจากขั้นตอนการแก้ปัญหาก็ทดลองนะครับ ให้ค่าแรกเป็นสองเนาะแล้วก็ ค่าที่สองเป็นสามนะครับ แล้วก็เอามาบวกมารวมกันก็ได้ห้านะครับ เมื่อเราตรวจสอบนะครับโปรแกรม นะครับคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันแก้ปัญหาได้บวกเลขถูกต้องนะครับ ก็ ขั้นตอนการประเมินก็จะประเมินว่าเออ ขั้นไอการแก้ปัญหาของเรานะครับ มันถูกต้องแล้วก็เหมาะสมที่สุดนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ การเรียนรู้วิชาเทคโนโลยีในเรื่องของขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ หรือว่า อัลกอริทึมเนาะของครูต้อมหรือครูเกรียงไกรนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปคลิปนี้ไม่มีการบ้านนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้ามีการบ้านแน่นอน สวัสดีครับ